กราบสวัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้ผมกับแอดซันคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผมเอาละครับวันนี้มาเกมเดิมนะครับก็คือ Fortune Tiger นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยผมมีงบอยู่ที่ หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ชัวร์ๆเลยนะผมฝากมาแบบว่ากะเจ้าให้ได้นะวันนี้นะครับผม จากที่เมื่อวันก่อนเนี่ยผมเล่นทุนหนาๆไงใช่ปะล่ะเออ แต่วันนี้นะมาลองดูซิว่ามันจะเข้าเหมือนเดิมหรือเปล่านะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับผมผมว่างบเยอะเนี่ยยังไงมีสิทธิ์เข้าแน่นอนครับ ไปครับเหมือนเดิมนะเป็นเกมเสือครับผม เกมตระกูล Fortune เอ้ยเชี่ยโดดไวมากๆนะ คือเมื่อวันก่อนที่ผมตั้งคำถามไปเนี่ยผมขออภัยนะฮะคือมันเป็นการเต้นนะไม่ใช่การโดดแต่ว่าผมเนี่ยติดเรียกโดดไง โอ้โหไม่คูณสิบกับเพื่อนๆสองร้อยห้าสิบบาทเอง นี่ถ้าเข้าเมื่อกี้นะสองพันห้าร้อยนะครับผม แล้วเป็นไอตัวเขียวด้วยน่าจะได้เยอะนะครับ ไปฮะ จะบอกว่าตระกูล Fortune นี้มันจะเป็นตระกูลที่ใช้สูตรได้นะก็คือสูตรสิบ สิบ สิบอย่างเงี้ยนะ มันสามารถทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนูวัวหรือเสือเนี่ยแนวนี้เนี่ยมันสามารถทำได้ครับทองแตกมาครับผม big win เท่าไหร่ หนึ่งพัน บาทครับจังหวะนี้ นั่นแหละฮะ อืมมาแล้วครับกำไรเราเมื่อกี้กำไรมากี่บาทร้อยเดียวอะ แต่ตอนนี้ทุนเรากลับมาเหมือนเดิมนะครับผม ไป วัดใจครับไม้สองร้อยเลยแล้วกันนะ โบะมาโบะมา หรือว่า ผมจะนี้ผมไปกดมือนะผมไม่ได้ออโต้เลยนะครับผมเกมเสือเนี่ย ยังไม่ได้ใช้สูตรสักครั้งนะ เดี๋ยวถ้ามันไม่เข้าแล้วจริงๆเนี่ยมาลองใช้สูตรแล้วกันนะ อือหือ ไม่เข้าเลยไอสัตว์ โอ้โหเก็บวายไม่ได้แต่ว่าไม่เข้านะ จริงๆผมก็ยังสงสัยอยู่นะว่าไอ้เก็บวายเนี่ยเก็บวายเยอะๆเนี่ยมันเก็บไปเพื่ออะไรนะหรือว่าแค่มันกระพริบเข้าไปเฉยๆอย่างเงี้ย เฮ้ยสวยโดดมาดิไอสัตว์ ขอเป็นวาย เฮ้ยหยกสวยอะหยกวายก็ได้ โอ้โห ไอ้เชี่ยไม่ แม่งเอ้ยเพื่อนๆเอ้ย สองครั้งนะครับผมที่ไม่เต็มแผงนะคูณสิบไม่เข้านะครับ อย่างน้อยนี่ได้ตัวไหนก็ได้นะขอได้คูณสิบอย่างดีนะครับ โอ้ทุนมาหนึ่งหมื่นแล้วครับผม หายไวมากๆนะ หายโคตรจะไวนะครับ อุ้ยสวยดอกนี้เท่าไหร่ฮะสามพันบาทโอเค ถือว่าพอฟื้นได้อยู่ฮะ พอฟื้นได้อยู่นะ ไอ้หยกแพงเหมือนกันเว้ยพันหนึ่งครับผมเมื่อกี้ เอ้ยไม่ครับผมพันหนึ่ง เอาว่ะ ต้องยื้อว่ะไม่ต้องสู้กูแล้วใช่ไหม ชูมาเพื่อนไอ้สัส ผมก็ขออนุญาตเรียกเป็นการโดดแล้วกันนะเพราะมันเรียกง่ายดีนะครับพี่เกดเรียกคำว่าเต้นนะ โดดมาเพื่อนอือหือ เกินไป ไอ้เชี่ยทำไมมึงไม่โดดวะ คือผมว่าผมยื้อมานานสักพักแล้วนะ แต่ว่า น่าจะให้ดอกใหญ่ดอกเดียวป่ะ ระยะแบบเนี้ย แบบว่าสถานการณ์นี้นะ บางทีไม่ให้เลยนะ ท้องไม่เข้าเลยนะ ท้องเนี่ยเข้ายากมากๆเลยนะวันนี้ แต่ดัน scatter ไม่ใช่ scatter โดดสองครั้งแล้ว เอ้ยสวยมาดิสัตว์ โอ้โห เป็นส้มว่ะ ขอส้มคูณสิบแล้วกันนะ อีกครั้งหนึ่งครับ หยุด ไอ้เชี่ย เท่าไหร่ครับผม หกพัน บาทครับผม เสียดายว่ะ ถ้าเป็นตัวอื่นนะ เต็มสิบแล้วเนี่ย เอาละฮะ ตอนนี้กำไรเรากลับมาที่เดิมนะครับผม ก็คือเท่าทุนนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ ไป ห้าร้อยครับผม ชูมา สวย เออ มันต้องอย่างนี้ดิวะ เออ กระตุกไอ้สัตว์ เฮ้ย ทองแตก สวยครับ มาดี หมื่นหนึ่งครับ มาแล้วครับผม จังหวะนี้นะ ไม้ห้าร้อยของจริงอยู่แล้วนะ หมายถึงในเรื่องการแตกเนี่ย ถ้าไม่เข้าเนี่ยก็คือมึงยับเลยนะ มึงยับแบบยับจัดๆเลยครับผม ไปกันต่อ ไม้พันเลยปะ เพราะว่าเราได้อะไรมาแล้วนะ หมื่นหนึ่ง เอาเป็นแปดร้อยก่อนแล้วกัน โอ้โห จะเต็มก็ไม่เต็ม แต่มันเป็นส้มไง แต่ไม่เป็นไรฮะ ไม้แปดร้อยนะเว้ย ยังไงกำไรก็มาครับผม ถ้ามันเข้าคอมโบหรือว่าเข้าทองแบบนี้ผมเท่าไหร่ครับผมจังหวะนี้ หมื่นหกครับผมเยดโด เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะกำไรเรามาครับ ขอแค่ทองแตกสองครั้งสามครั้งเนี่ย ยังไงก็มาแน่นอนครับกำไรเนี่ย เพราะว่าเราไม้หนักจะเต็มนะ จะเต็มจริงๆด้วยวันเนี้ย งบเราหนาไง เราสามารถทำได้นะครับ ชูมาน้องรัก โอ้โห ทองไม่เข้า ไป สามสิบครั้งนะผม ห้าร้อยนะ สวย สองพันห้า เอ้ย สวยครับผม ขอขโมยรัวๆ ขอทองเข้า สามสี่ อันติดได้ปะ อือหือ ทองไม่มา อ่างเปานี่ไม่ค่อยได้เลยนะ เอาจริง เก็บแต่วายนะ เก็บไปทำส้นตีนอะไรผมก็ไม่รู้นะ ลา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  ชู อื้อหือ เก้า แปด เจ็ด หก โดดเถอะเพื่อน ห้า สี่ สาม สอง ทองไม่เข้าอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะ ลุ้นโดดแล้วกัน ไม่ก็ลุ้นทองแตกข้างนอกนะครับ ก็ทำไมหนักเนี่ยยังไงก็มาอยู่แล้วกำไรอ่ะ ขอคิดสักครู่นะ ไปสัก พันหนึ่งแล้วกันนะ ถ้าพันหนึ่งได้นี้ผมว่าไม่อยู่อ่ะ โอ้โห สองแถวมา เฮ้ย มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ เหมือนจะสวยเพื่อนๆเมื่อกี้สองแถวมาเต็มหน้าเลย อย่างไร อย่างไร อุ้ยทองมาครับผมจังหวะนี้บวกประทัดด้วยติดวายมาครับ สองหมื่นหนึ่งพัน ครับผมมาแล้ว เป็นเท่าไหร่ครับจังหวะนี้เป็น สามหมื่นแปดพัน นะ โอเคนะไม้พันก็ต้องมีความเสี่ยงนะครับผมแต่ถ้ามันแตกเนี่ยยังไงก็กำไรแน่นอนครับ ไปกันต่อ โอ้โหมันขั้นกลางทำไมไอ้สีเขียวอะ ขอชูวนสิบนะครับผมไม้พันเนี่ยยังไงก็แบบบึ้มมาเลยนะบึ้มแน่นอน เฉยลุ้นว่ะ เอาดิมา ไป กูไม่ถอยแล้วกูสู้แล้วนะ ไปครับ ไปโอ้โหทองเฮียเต็มเยอะเยอะมากเมื่อกี้แต่ไม่เข้าสักตัว เออมาดิสัตว์ เอาด้วยถุงเงินด้วยครับผมมาดิ จังหวะนี้ อีกตัวเดียวเรียบร้อยครับผม เท่าไหร่ ไอ้เชี่ยแปดหมื่น มาดิ มาดิครับผม รู้เรื่องรู้เรื่องกระเบื้องแตก รู้เรื่องไฟเบอร์พังมาดิ แปดหมื่นครับผมแล้วเนาะครับผม super mega win มาแล้วครับผมเสือน้อยของเรานะ ไปครับ เชี่ยไงล่ะ กระเบื้องแตกครับผมไม้พันหนึ่งเรียบร้อยไปเลย แตกหนึ่งครับผมสวยพี่สวยนะ เพิ่มไปเลยเออสองพันห้าไปเลย ไม่เอาพันห้าแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะไม่เข้าแล้วหมดไวนะเพราะว่ามันต้องยื้อก่อนนะครับผมเพราะว่ามันมันเพิ่งแตกอ่ะเฮ้ย ไอ้เชี่ย เอาดิ โอ้โหส้มไอสัตว์ คูณสิบแล้วกันนะได้อยู่เอา โอ้โหเฉย สองเจ็ดอ่ะ มัน ไม่ได้ป่ะเอาสัตว์โดดที่แต่แม่งโดดติดกันเลยเชี่ยแม่งแบบว่าอือหือ ลุ้นสัตว์ดวงสัตว์นะเมื่อกี้ มาครับ โอ้โหเก้าร้อยแมว ขอทองสักหนึ่งก้อนนะพันห้าเนี่ยขอทองก้อนหนึ่ง ไปไม้ตายสุดท้ายครับผม ไม่ถอยครับผม จังหวะนี้ ทองสักครั้งหนึ่งเออมาอยู่ครับผมหมื่นหนึ่งครับผมหยกครับผมสองพันนะ เออมาพันสอง หยกคุยอีกครับผมบวกวายเท่าไหร่หมื่นหนึ่งครับผมโอเค เฮ้ยชูมาไอสัตว์ไม้สองพันเว้ย เอาดิ รู้เรื่องกันบ้างโอ้โหเป็นส้มอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรฮะไม้สองพันครับผมว่ามีติดวายด้วยนะ เอาเรื่องเอาเรื่องครับผมเท่าไหร่หกหมื่นครับผมมาแล้วโบ๊ะเข้ามาครับผมหกหมื่นแน่นอน เชี่ยรู้เรื่องกับเบื้องแตกไอ้สัตว์ big win ครับผม หกหมื่นเนาะเนาะมาแล้วครับผม แต่มันเป็นส้มไง อีกสักหน่อยดีกว่าวะ เฮ้ยเฮ้ย สี่พันเลยไป แล้วก็พอนะครับ ไม้โคตรหนักไอ้สัตว์มาดิ ขอทองสักแถวหนึ่งโอ้โหอย่าทองไม่เข้า ไม่ทองก็ชูมาเพื่อนขอให้ทองเข้า โอ้โหอย่าทำร้ายกันอย่างนี้เลย ไอ้เหี้ยจากแสนนะผมเพื่อนๆดูนะ ไม้สี่พันครับแป๊บๆหมดไอ้สัตว์ดูดิ ไอ้เหี้ยเจ๊งไม่เจ๊งหรอกขาดทุนเฉยๆนะเอ้ย ดอกนี้ผมเท่าไหร่เชี่ย เก้าหมื่นสองโอเคโอเคกลับมาคืนนะ โอเคครับผมกลับมาคืนครับจังหวะนี้ อุ้ยมาครับผม big win แสนหนึ่งเลยเหรอแปดหมื่นโอเค ไอ้เหี้ยจะสองแสนกว่าไอ้สัตว์แม่งทองเข้าอีกสักหน่อยไหม ห้าพันไปเลย max bet ครับผม max bet ชูไอ้เหี้ย เพื่อนเพื่อน max bet ชู แต่เป็นส้มไง โอ้โหไม่คูณสิบไอ้เหี้ยคูณสิบไป เออมาไอ้สัตว์เท่าไหร่ ไอ้เหี้ย แสนห้าป่ะ วู้ What the fuck เพื่อนๆไอ้เหี้ย แต่มาแสนห้าไอ้สัตว์ โอ้โห เชี่ย พอครับผม ไอ้เชี่ยมีทุนปั้นต่อแล้วกู ถอนไม่ได้ด้วยนะวันนี้ น่าจะเต็มเลยครับหมายถึงแบบมันเยอะเกินนะ What the fuck ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ เชี่ย โอ้ my god เอาละครับผมเป็นไงบ้างครับผมกับผมเล่นเสือวันนี้นะเชี่ยไม่คาดคาดไม่ถึงดอกสุดท้ายจริงๆนะ max bet ครับผมนึกว่าจะเอาแค่ทองนะแต่ว่าแม่งแตกมาครับผม เอาละถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แอดซันด้วยนะครับแล้วเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับช่วงนี้นะคนน้อยเหลือเกินนะครับผม เอาละฮะ ก็อย่าลืมนะครับผม เก้าสล็อตนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมนะคะยังไม่ติดตามนะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะครับผมบ๊ายบายจ้าทุกคนจุ๊บๆ